ลูกจากลอยแก้ว ผลิตภัณฑ์แปรรูปจากภูมิปัญญาชาวบ้าน ที่ใช้วัตถุดิบที่มีในท้องถิ่น คือต้นจากทะเลที่ขึ้นตามชายฝั่ง บริเวณป่าชายเลนบ้านเสม็ดงาม ซึ่งชาวบ้านเสม็ดงามตำบลหนองบัวอำเภอเมืองจังหวัด Chanthaburi ได้นำมาแปรรูปสำหรับจำหน่าย สามารถสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านในชุมชน บ้านเสม็ดงาม ตำบลหนองบัว อำเภอเมืองจังหวัด Chanthaburi ได้ตลอดทั้งปี สำหรับลูกจากที่นำมาแปรรูปทำเป็นลูกจากลอยแก้วนี้ จะเป็นลูกจากที่แก่พอดีนำมาผ่าเอาเนื้อที่มีสีขาวออก จากนั้นทำการปรุงรสใส่น้ำตาล และส่วนผสมต่างๆ ซึ่งเป็นสูตรเฉพาะของชุมชนบ้านเสม็ดงาม ให้มีความหวานที่มีความพอดี และเพิ่มความหอมด้วยน้ำใบเตยลงไป ตั้งไฟให้เดือด เมื่อคลายความร้อนลง ก็ตักใส่ถ้วย เติมน้ำแข็งรับประทานเย็นๆ มีรสหอมหวาน อร่อยชื่นใจ หรือสามารถเก็บถนอมไว้ในตู้เย็น เพื่อนำไปทานในวันต่อๆไปก็ได้ โดยนายพีรพงษ์สมุทรคีรี หรือประธานเล ประธานพัฒนาป่าชายเลนบ้านเสม็ดงาม ได้ต่อยอดส่งเสริมผลิตภัณฑ์แปรรูป ลูกจากลอยแก้วของชุมชน ซึ่งนอกจากพัฒนาพื้นที่ป่าชายเลนปลูกต้นจากเป็นจำนวนมาก เพื่อให้ชาวบ้านได้เก็บลูกจากไปทำการแปรรูปแล้ว ยังได้นำลูกจากลอยแก้ว ที่ผลิตโดยชาวบ้านเสม็ดงาม ตำบลหนองบัว อำเภอเมืองจังหวัด Chanthaburi มาจัดแสดง เพื่อสะท้อนภูมิปัญญาที่เกิดการเชื่อมโยง ผูกพันในการอนุรักษ์ฟื้นฟูป่าชายเลน และจัดเป็นขนมหวานเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวที่มาศึกษาธรรมชาติป่าชายเลนบ้านเสม็ดงาม เพื่อเป็นการส่งเสริมอาชีพของชาวบ้านชุมชนบ้านเสม็ดงามอีกทางหนึ่งด้วยค่ะ
จากเนี่ยมันตระกูลเดียวกับพวกลูกชิดอย่างที่บอกนะลูกชิดแล้วก็ปาล์มอะไรเงี้ยพอทีนี้พอมันมีผลผลิตมาเนี่ยเราก็ผ่า ออกมา มันก็จะเป็นเนื้อสีขาวๆเราก็เอาเนื้อที่มันพอดีเนี่ยเอามา เป็นลูก จากลอยแก้ว ก็มีกรรมวิธีของเขาเช่นเติมหวานหน่อยนึงแล้วก็แต่ไม่เติม สารกันบูดหรือไม่เติมอะไร ก็จะใส่น้ำใบเตยเข้าไปนิดนึงเพื่อให้มันหอม ก็ประมาณนี้แล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ของในชุมชนในพื้นที่ที่เรานำไปขายกับ นักท่องเที่ยวหรือผู้ที่มาสนใจที่จะสั่งจองนะ